ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ninja Training ครับ ในคลิปนี้ BennySz จะเป็นนินจาที่วิ่งเร็วที่สุด และใช่แล้วครับ นี่คือคอนเซปต์ของเจ้า map นี้เลย และตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เห็นอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วครับ ผมสามารถที่จะเก็บดาวกระจายที่ตรงนี้เพื่อเพิ่มในเรื่องของพลังเหรอ ดาวกระจายคือพลังของเราครับ ตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่ 50 ไปที่เรียบร้อยครับ อุ้ยง่ายมากเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนฮะ ดูเหมือนว่าดาวกระจายเนี่ยเพื่อนเราสามารถที่จะเก็บได้ด้วยครับ เดี๋ยวไม่ได้แยกกันหรอกเหรอ และถ้าเกิดเรากด auto farm ที่ขวามือตรงนี้ auto farm ฟรีท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือดีมากๆ และดูเหมือนว่าจะทำงานได้ดีด้วยนะเนี่ย แต่ตรงนี้มีของฟรีครับ รับมาก่อนเลย ได้ดาวกระจายมา 1,000 ฮะ ซึ่งดาวกระจายเนี่ยน่าจะหมายถึงพลังของเรานะครับ จากนั้นก็แข่งอัตโนมัติ แข่งอัตโนมัติก็ฟรีเหมือนกันครับ และตอนนี้ผมวิ่งด้วยความเร็ว 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอ เดี๋ยวก่อน สรุปแล้วดาวกระจายเรามีไว้ทำอะไรครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดพลังเราเยอะนะครับ เราก็จะมีความเร็วที่เยอะนั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยดาวกระจายผมอยู่ที่ 1,000 แต่ว่าความเร็วผมเนี่ยอยู่ที่ 32 เท่านั้นเอง ซึ่งมันน้อยมากๆเลย และเส้นชัยแรกครับ เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยได้มา 1 ถ้วยรางวัลตะกี้นี้ผมน่าจะเข้าเส้นชัยมาแล้วถูกไหมลองกลับมาดูฮะ ได้วิน0หมายความว่ายังไงอ่ะแสดงว่าผมยังแข่งไม่เสร็จเหรอ ก็เลยยังไม่ได้ในเรื่องของถ้วยรางวัล ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงฮะ สามารถที่จะใช้สัตว์เลี้ยงเริ่มต้นได้ 3 ตัว ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ต้องเอาถ้วยรางวัลครับ มาเปิดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่เอ่ย 15 อันนี้ 3 โอเค ส่วนอันนี้ครับเป็นแบบ Robux 99 Robux <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยผมอยากที่จะเป็นสุดยอดนินจานะครับ วิธีการนั้นก็น่าจะง่ายมากๆเลย แต่ดูเหมือนว่าเจ้า map นี้ครับเราสามารถที่จะ rebirth ได้ด้วย ซึ่งการ rebirth เนี่ยจะ reset ในเรื่องของชัยชนะแล้วก็ดาวกระจายของเรานะครับ แล้วก็ดาวกระจายตรงนี้ เราสามารถที่จะเอาถ้วยรางวัลฮะมาซื้อดาวกระจายได้ ซึ่งดาวกระจายในที่นี้นะครับจะเพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัลให้กับเรา ราคาแพงสุดของโซนนี้เนี่ยราคาแค่ 5,000 เท่านั้นเองจะว่าไปแล้วก็ไม่ยากแฮะ ส่วนตรงนี้เป็นหางครับ มีหางเทพทรูหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหางเนี่ยก็เพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัลเหมือนกันเอาละเพื่อให้คลิปนี้ไม่เสียเวลานะครับได้เวลาแล้วครับที่ผมนั้นจะเข้าสู่หน้าร้านค้าครับนี่คือสัตว์เลี้ยงแบบ limited ฮะ249 Robux กับ800 Robux เหรอตัวนี้น่าสนใจแฮะคูณอยู่ที่ 1,000 เอาละเดี๋ยวค่อยกลับมาครับขอดูที่ game pass ก่อนเลย game pass อันนี้เป็น game pass VIP ครับการซื้อ game pass VIP ครับจะได้ในเรื่องของดาวกระจายเพิ่มขึ้น 25% โอเค199 Robux อันนี้ผมลองซื้อให้ดูนะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะแล้วก็คูณ2 win ครับอันนี้จำเป็นแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดจะปลดล็อกโซนถัดไปเนี่ยต้องมีในเรื่องของถ้วยรางวัลนะครับซื้อมาก่อนเลยแล้วก็คูณ2ดาวกระจายฮะ199 Robux อันนี้ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ยก็แนะนำร้าน JB Top Up เหมือนเดิมเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะแวะไปใช้บริการกันได้ฮะและก็ตรงนี้เป็นในเรื่องของ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรู1ตัวแล้วเจ้าตัวนั้น OP มากๆเนี่ยก็อาจจะจบเกมนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้เป็น game pass เปิดไข่ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องซื้อในเรื่องของขวดยาครับแต่ถ้าเกิดซื้อเป็น bundle อันนี้ดูเหมือนว่าจะคุ้มแฮะมาครับ299 Robux เนี่ยได้ booster ทั้งหมดอย่างละ2ขวดโอเคฮะแล้วก็คูณ2 win ใช้มาคูณ2ดาวกระจายคูณ3 win โอ้โหคูณ2 speed ว้าว booster เยอะมากฮะเจ้า map นี้และก็แน่นอนนะครับว่าเจ้า map นี้เนี่ยต้องมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงฮะถ้าไม่มีเนี่ยน่าจะฝึกช้ามากๆครับเพราะฉะนั้นเอาละ Huge Dominus ครับ 2,000 Robux คูณ 2,500 ครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่คูณเยอะที่สุดณตอนนี้หรือเปล่าและตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ 10 ตัวเท่านั้นครับซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นกดใช้งานมาเลยคูณ 2,500 ดาวกระจายฮะมาลองเก็บ <laughs> และตอนนี้ผมเก็บดาวกระจาย 400,000 เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดผมลองแข่งอัตโนมัติมาดูซิว่าความเร็วสูงสุดครับ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> เรียกได้ว่าสามารถที่จะเข้าเส้นชัย 1 ล้านได้อย่างง่ายดายเรียบร้อยฮะผมเข้าเส้นชัยแล้วและตอนนี้คือน็อกรอบเป็นที่เรียบร้อยและก็อย่าลืมฮะว่าเราสามารถที่จะเอาถ้วยรางวัลเนี่ยมาซื้อในเรื่องของดาวกระจายได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะซื้อ ruby แล้วกันนะ ruby เนี่ยบวกถ้วยรางวัล 100% ครับราคา750ถ้วยรางวัลซึ่งก็ไม่แพงนะและตอนนี้เนี่ยผมเข้าเส้นชัยไป4รอบแล้วฮะท่านผู้ชมแข่ง1รอบเนี่ยใช้เวลา3นาทีนะครับแล้วก็ซื้อ ruby มาเลยแล้วกันนะใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งผมจะได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเยอะขึ้นและก็มีในเรื่องของหางฮะแต่ว่าโอ้โห ราคาแพงอยู่นะเนี่ย ผมซื้อเจ้าหางสีม่วงมาแล้วกันครับ ราคา 1,000 ถ้วยรางวัลบวก 100% win ครับ แล้วก็ลองหยุดวิ่งฮะ ตอนนี้ผมเข้าเส้นชัยไป 11 รอบเลยนะ กลับมาฟาร์มฮะ แต่ถ้าเกิดเราจะไปโซนถัดไป โซนถัดไปต้องใช้เงื่อนไขอะไรเอ่ย โซนถัดไปตรงนี้ เดี๋ยวนะ ต้องมีทั้งหมด 125 win ครับ และโซนสุดท้ายเนี่ยต้องมีทั้งหมด 100,000 win โอ้ my god มันเยอะมากๆเลยนะ เราลองไปโซนที่ 2 ก่อนฮะ โซนที่ 2 ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย นอกจากดาวกระจาย แต่ดูเหมือนว่าดาวกระจายจะได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมเก็บได้รอบละประมาณ 8,100 ถ้าเกิดผมลองกลับไปที่โซนแรกฮะ จะเก็บได้รอบละเท่าไหร่ เก็บได้รอบละ 8,100 เหมือนกันเหรอ สรุปแล้วเราเปลี่ยนโซนเพื่ออะไรเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ในโซนแรกครับ มีการอัปเกรดด้วย เราสามารถที่จะเอาในเรื่องของดาวกระจายนะครับ มาอัปเกรดในเรื่องของ speed limit ก็คือถ้าเกิดผมอัปเกรดตรงนี้เนี่ย ผมจะวิ่งได้เร็วขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นก็อัปเกรดไปก่อนเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดในเรื่องของการใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของสายฟรีนะครับ มันดีมากๆเลยงั้นเราลองไปโซนที่ 3 ดูครับ โซนนี้ต้องใช้ถ้วยรางวัลปลดล็อก 750 ฮะ ปลดล็อกโซนนี้มาแน่นอนว่ามีไข่ฟองใหม่ครับ 20 win อันนี้ 100 win ฮะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ golden หรือเปล่านะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลย งั้นลองเปิดไข่สายฟรีฮะ 100 win แต่อันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน golden นะครับ 100 win ฟองแรกดูซิว่า common 45% โอเค ตัวที่ 2 ต่อเลยครับ Regen โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าตัว 5%ครับ คูณอยู่ที่ 135 เดี๋ยวนะ เจ้าฮิวโดมินัสแปลกๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะไปได้ไม่ไกลนะเจ้าโดมินัสตัวนี้ และเดี๋ยวก่อนนะ ข้อเสนอสุดเย้ายวนใจเหรอ 99 Robux <laughs> เอาละลองดูแล้วกันนะ ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับ อันนี้ผมซื้อให้ดูเลยแล้วกัน มาดูฮะว่าจะคุ้มหรือเปล่า เปิดมาครับ ได้ bunny Cyborg Bunny เหรอ คูณ 100 ฮะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไข่ในร้านค้าครับ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าไข่ฟองนี้ถูกไหม Cyborg Bunny ฮะ โอกาสออก 30%ถ้าเกิดมาซื้อในร้านค้าเนี่ย 149 Robux ฮะ แต่ตะกี้นี้มัน 99 Robux ก็ประหยัดไปนิดหน่อย <laughs> เอาละมาลองแข่งดูฮะ ตอนนี้ผมมีดาวกระจายอยู่ที่ 6,000 นะครับ และตอนนี้ความเร็วสูงสุดผมอยู่ที่ 1,100 ครับ ซึ่งมันก็ดูไม่เยอะเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าดาวกระจายเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรามีดาวกระจายเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอ แต่ดูเหมือนว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดมันก็น่าจะวิ่งไม่เร็วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ถ้วยรางวัลเยอะขึ้น เพราะว่ามาโลกที่ 3 หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ถ้วยรางวัลรอบละ 15 ถ้วยเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ booster หมดฮะ <laughs> ได้เวลากลับมาซื้อ booster ครับ คูณ 2 ความเร็ว 199 Robux ได้กี่ขวดเอ่ย แต่ถ้าเกิดผมซื้ออันนี้ 299 อันนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ แนะนำว่าซื้ออันนี้ดีกว่านะ ซื้อมาเลยครับ แล้วก็กดใช้งานมา และหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มา 1,800 win ฮะ เอาละมาที่อัปเกรดตรงนี้ฮะ speed limit ครับ 400,000 500,000 600,000 750,000 1 ล้าน1ล้าน5แสนโอ้โห หมดพอดีเลย ส่วนตรงนี้เป็น Golden Machine ฮะ สามารถที่จะ craft สัตว์เลี้ยงให้เป็น Golden ได้ แต่น่าจะต้องมีทั้งหมด 5 ตัวเพื่อ confirm 100%นะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนที่ 4 ได้แล้วนะ teleport ไปเลยครับ ในโซนนี้เนี่ยก็น่าจะได้ถ้วยรางวัลเยอะขึ้น นี่ฮะ กลายเป็น 100%แต่ว่าในเรื่องของดาวกระจายเนี่ยเราจะได้เท่าเดิมนะ ดาวกระจายเนี่ยต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยผมมีดาวกระจายอยู่ที่ 800,000 แล้วลองแข่งดูล่ะ จะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 1,250 ครับ สรุปแล้วดาวกระจายเนี่ยไม่มีผลเป็นแบบนั้นเหรอ เอ แปลกๆนะ เอาละได้เวลาซื้อดาวกระจายอันใหม่ครับ อันนี้คือแพงที่สุดแล้วนะ ราคา 5,000 ถ้วยรางวัลครับ บวก 300 win ซึ่งผมก็จะได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเยอะขึ้นอู้ดูเหมือนว่าจะได้เยอะขึ้นจริงๆนะ เอาละระหว่างนี้ก็แวะฟาร์มสักหน่อยครับ ดูเหมือนว่าดาวกระจายเนี่ยจะมีไว้สำหรับอัปเกรดเท่านั้นเลยนะ เพราะว่าดาวกระจายเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอัปเกรดนะครับ เพราะว่าเปิดไข่ก็ต้องใช้ win นะ แต่ว่าโซนนี้ 175 ถ้วยรางวัล เอาละขอ 1 ฟองแล้วกันนะ <laughs> ดูซิว่าจะได้อะไร common ฮะ 60% คูณอยู่ที่ 225 โอ้โห จะว่าไปแล้วก็คูณเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไม่พลาดฮะ หางแบบ rainbow แพงที่สุดครับ ราคา 5,000 ถ้วยรางวัล บวก 300 win ซึ่งจากตอนแรกที่ผมได้ถ้วยรางวัลรอบละ 20 นะครับ ก็จะกลายเป็น 28 ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะ และก็โซนถัดไปครับ ดูเหมือนว่าผมจะสามารถปลดล็อกได้แล้วนะ โซนนี้เป็นโซนภูเขาไฟครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าโซนใหม่เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจะลองเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหม่สักหน่อยนะ ราคา 250 ครับ แต่ก่อนที่จะเปิดไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ผมมี booster เพิ่มโชคนะ ใช้ไปเลยแล้วกัน คูณ 2 กับคูณ 3 กลายเป็นคูณ 5 ครับ ดูซิว่าจะได้ regen หรือเปล่า และระดับ rare ครับ ถือว่าไม่แย่ แต่ขอดูก่อนแล้วกันนะ 495 โอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้และ epic โอ้โห ถือว่าดวงดีมากฮะ โอเค เปิดอีก 2 ฟองครับ เผื่อว่าจะได้ regen ระดับ rare แล้วก็ฟองสุดท้ายครับ common โอ้โห เกลือเฉยเลย กด Equip Best มาเลยฮะ ตัวนี้คือเจ้าตัว epic ครับ คูณอยู่ที่ 125 และยังมีอีก 2 โซนที่ผมต้องปลดล็อกฮะ นั่นก็คือโซนเหมืองและก็โซนโจรสลัดนะครับ ซึ่งต้องการ 100,000 ถ้วยรางวัลเลยเหรอ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ ในคลิปนี้จะปลดล็อกได้หรือเปล่าเนี่ย แต่โซนนี้เนี่ยเพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัลอยู่ที่ 150% นะ ลองแข่งดูฮะ 150% ได้ถ้วยรางวัลรอบละ 31 ครับ เดี๋ยวนะ ดูน้อยจังเลย <laughs> ทำไมมันดูน้อยจังเลยและตอนนี้เนี่ยความเร็วดูเหมือนว่าจะสูงสุดที่ 1,250 นะ ถ้าเกิดผมลองกลับไปที่อัปเกรดดูซิว่าจะมีอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า อัปเกรดตรงนี้ไม่มีแล้วฮะ speed สูงสุดเนี่ยอัปเกรดได้สูงสุดแค่ 10 เลเวลเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มความเร็วให้กับผมได้แล้ว จริงๆเนี่ยมันน่าจะมีวิธีการเพิ่มความเร็วนะ และในที่สุดครับผมก็สามารถที่จะปลดล็อกโซนถัดไปได้แล้วครับว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะ นี่คือโซนรองสุดท้ายนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยยากมากฮะ และโซนนี้บวกอยู่ 200% ครับ ว่าแล้วก็ขอลองเปิดไข่สายฟรีก่อนเลย 375 ครับ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน golden นะ ก็เลยแพงกว่านั่นเอง มาฮะ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร common โอ้โห เกลือมาก นี่ขนาดว่ามี booster <laughs> common รัวๆเลยเหรอแต่ดูเหมือนว่าจะมีสูงสุดที่ระดับ common นะครับ ไม่น่าจะมีตู้ที่จะ craft เป็นระดับ rainbow นะ ขอระดับ legend ได้ไหม หรือไม่ก็ epic epic มาแล้วครับ ขอดูพลังหน่อย คูณ 900 ครับ ส่วนเจ้าตัว common เนี่ยคูณอยู่ที่ 810 ถือว่าห่างกันไม่เยอะครับ แต่ว่าเจ้า map นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ผมนั้นเก็บดาวกระจายเพื่อที่จะเพิ่ม speed หรือว่าเพิ่มความเร็ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะเก็บเยอะมากๆเลย ความเร็วมันก็ไม่เพิ่มขึ้นนะ สรุปแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มความเร็วได้ยังไงนอกจากอัปเกรดบ้างเนี่ยเพื่อพิสูจน์นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมลองเก็บดาวกระจายมา 10 ล้านนะ แล้วก็ลองวิ่งดูฮะ ดูซิว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นไหม เท่าเดิมเลย 1,250 เท่าเดิมเลยครับ สรุปแล้วผมจะเพิ่มความเร็วได้ยังไง <laughs> แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ rebirth เลยนะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดผม rebirth ผมอาจจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิด rebirth ตอนนี้เนี่ยถ้วยรางวัลผม 12,000 คือจะหายหมดเลยนะ แต่เพื่อที่จะทดลองฮะว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า มาครับ rebirth เรียบร้อย มาดูกันว่าผมนั้นจะวิ่งเร็วขึ้นไหม ตอนนี้เนี่ยผมมีดาวกระจายแค่ 90,000 เท่านั้นเองนะ และออกตัวมาแล้วครับ 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เนี่ยน้อยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ถ้าเกิดผมลองมาเก็บดาวกระจายสัก 1 ล้านดูล่ะ ความเร็วเนี่ยจะกลับไปที่เท่าเดิมหรือเปล่า ความเร็วสูงสุดที่ 1,250 เหมือนเดิมครับ อันนี้คือผมมีดาวกระจายที่ 1 ล้านเท่านั้นเองนะ เทียบกับ 10 ล้านก็คือเท่ากันเลย <laughs> สรุปแล้วเราจะมีดาวกระจายเยอะๆไปทำไมฮะก็ถือว่าในคลิปนี้ฮะผมสามารถที่จะวิ่งได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วครับท่านผู้ชมด้วยการซื้อเจ้า Huge Dominus มาไม่แน่ใจว่าช่วยหรือเปล่านะแต่ดูเหมือนว่าการซื้อเจ้า Huge Dominus มาเนี่ยมันจะทำให้ผมนั้นวิ่งได้เร็วมากๆเลยเพราะว่าเอาดาวกระจายที่ได้ครับไปอัปเกรดจน speed เนี่ยเลเวล10นะครับแต่ผมก็ยังสงสัยนะว่ามันมีวิธีที่จะเพิ่มความเร็วได้มากกว่านี้หรือเปล่าถ้าเกิดใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้าแบบนี้ฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมลองกดเข้ามาเล่นกันได้ครับแนะนำว่าไม่ต้องเทพทรูก็ได้นะตอนนี้เนี่ยผมเหลืออีกแค่ดินแดนเดียวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับแต่คิดว่าปลดล็อกไปก็น่าจะไม่มีประโยชน์อะไรนะนอกจากที่จะไปเปิดไข่ที่แพงขึ้นแต่ผมคิดว่าเจ้าฮิวโดมินัสเนี่ยน่าจะคูณเยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ